สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้าง shortcut ปุ่มปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม shutdown นะครับ ซึ่งคำสั่งก็คือตามนี้เลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่หน้าจอนะครับ ทำการคลิกขวาที่หน้าจอนะครับ จากนั้นเลือก New นะครับ New นะครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกที่ shortcut นะครับ นี่นะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ชื่อว่า create shortcut นะครับ ทำการพิมพ์คำสั่งของเราลงไปนะครับ s h u t d o w n slash s แปลว่าให้ shutdown นะ slash s ค่า parameter slash t แปลว่าเวลานะครับอ่ะสมมติผมจะให้ ห้า วิอ่ะ ประมาณนี้นะครับ shutdown เว้นวรรค slash s เว้นวรรค slash f เว้นวรรค slash t ก็เว้นวรรคศูนย์ห้าคือเวลานับห้าวิ จากนั้นกด next นะครับ จากนั้นเขาบอกว่าจะตั้งปุ่มนี้ชื่อว่าอะไร ผมก็ให้ตั้งชื่อว่า shutdown นะครับ กด finish นะครับ ได้มาแล้วนะครับที่หน้าจอ ทีนี้เราจะมาใส่ไอคอนให้สวยงามนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวา จากนั้นเลือก property นะครับ คลิกขวาเลือก property อ่ะ มาอย่างนี้นะครับ ให้มาเลือกที่ change icon นะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์เต็มเลยนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ รูปปิดนะครับ โอเค จากนั้นกด apply แล้วก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับคำสั่งนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ